สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเป็นทางการตอนนี้เราอยู่กันในเกม Vanguard Dear Days 2 โดยเจอกับผมเหมือนเดิมแฟรงกี้
และผมคนเดิมไฟเตอร์เบรฟครับ
และเราก็อยู่ในโหมด Vintage โดยวันนี้จะมีคุณคอสตูมขอมาให้เล่น Trailing Rose ปะทะกับ Spike Brother โดย deck ที่ผมเล่นจะเป็น deck Neo Nectar สาย Trailing Rose
และผมสไปบราเธอร์สายเจเนอรัลไซฟริดเจ้าเดิมครับผม
แล้วเราก็จะเริ่มเกมกันเลยแต่ก่อนเริ่มเกมเราไปดู deck list กันก่อน
เอ้ยเปิดเกียร์หนึ่งกลับไปหมดเลย
スタンドアンドドロー。
ชิบหาย
จัว
ライド。
ไล วัตถุไรทับ
เฮ้ย
スキル発動。
ด้วย Neo Nectar
น่ารัก
คอออกมาตรงนี้
スペリオルコール。
น่ารักจังเลย
แล้วจบ turn
ターンエンド。
โคโรล่าดราก้อน โถเทิร์นของฉันจั่วไพ่โอ้โห เอาละนะไปที่เกรดหนึ่งสกิล
อืม โอ้ my god
สวิตเขา ลงมาแถวหลัง เมื่อกี้มีเกรดหนึ่งขึ้นมือทั้งสองใบแล้วกดเปลี่ยนทิ้งหมดเลย
ทำไมกัน
<laughs> ไม่รู้มือมันลั่น โจมตี vanguard
อืม ไม่ป้องกัน
ノーガード。
รับไปซาเช็คเดอะไดคี
โอ้ย อีกแล้ว
ยะ ดอการ์ดหนึ่งใบ หยิบพลัง vanguard โอ รับไปซาแฟรงกี้16แห่งความขี้โม้
อืมไม่ป้องกัน
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
โอ้
ไว้ที่หนึ่ง
クリティカルプラス。
กีพลังให้กับ vanguard
パワープラス。
เฮ้ยฉันไม่เคยเห็น เนโอเนกตาในภาคแรกเลย
私のターン。
ก็เป็นว่าไม่อยู่ในสายตาของ
ドロー。
คนเล่นในเรื่อง
ライド。
เพื่อนน้องไอจีต่างหากที่เป็นคนเล่น
เฮ้ยการ์ดมันไม่ครบใครจะอยากเล่นเนี่ย
コール。
ของน้อยมากนะ แบทเทิล
มัน
ヴァンガードにアタック。
บูสโจมตี vanguard
พลังเยอะจังเลย ไม่ป้องกัน ได้แล้วเข้า
ให้ตายเถอะ
เฮ้ยมาสิดอทิกเกอร์ เฮ้ย
อ้าว ไซฟรีด
อีกแล้วเหรอ
ไม่ได้หรอกมั้งโจมตี vanguard
ヴァンガードにアタック。
เฮ้ยอย่าได้มาดูถูกไซฟีของฉันรับไปเชลิเดอร์
โอ้โห
ล่างก่อนที่จะกลายเป็น
ได้แล้ว สแตนทริกเกอร์
ドライブチェック。
ดรายเช็ค <laughs> ไม่มี
นายไม่ใช่ผู้ใช้สแตนแบบฉัน นายก็ใส่ได้แค่ขี้แปดเท่านั้นแหละ
ターンエンド。
ทำไงได้เด็กนี้มาใส่เสถียร
<laughs> เอาแล้วนะไรโด
เข้ามา โอ
เรด้สอง
ย
หนึ่งหรือสอง เปิดท็อปถ้าได้คอลงมา
03โอ้โห
ฉันไม่ชอบเลย มาเลยเกรดตัวสอง
เฮ้ย
แล้วก็ skill เกรดศูนย์ฮัสโดด้วยการ counter blast หนึ่งและ retire ตัวเอง
หากการ์ดจาก deck เกรดหนึ่งที่ต่ำกว่าสไปร์บราเธอร์
ปุ้ม เดาสิว่าจะเป็นตัวไหน
เอาขึ้นมือ
และตัวที่ฉันจะเลือกก็คือ
คืออะไร Perfect Guard
เฮ้ยฉันไม่นอกรีดแบบนั้น
เอ้ยตัวนี้เหรอ
เอาละ มาบูซะเพราะไม่งั้นตีไม่เข้า แวตเทิร์น รับไปซะ11
11นั่นเหรอ ขอไม่ป้องกัน
วอต
ノーガード。
อืม หายพลาดแล้วเช็คเดอะไร
ไม่มี trigger ขอตก trig หนึ่งใบที่ไม่ใช่
นายจะไม่
ダメージチェック。
critical trigger ไม่
ฮ่าฮ่านายตกหลุมพรางฉันแล้ว skill เกรดสองฮัสโด เมื่อมีการตีที่เกิดขึ้น Power Plus คือ3,000
อือหือ
จากนั้นรับไปซะ11ใส่ vanguard
ป้องกัน
โอ้โหถ้าทางมือนายจะรวยมากสินะ
ガード。
จนต่างหาก ไม่มีอะไร
私のターン、ドロー。
เครื่องชั้นดรอ
ライド。
ไรเดอะ vanguard
อืม เฮ้ยเอ๊ะทำไมเป็นใบนี้ใบนี้เหรอ
โอ้
コール。
แบทเทิล
มีสับปะรดด้วย
vanguard にアタック。
บูสโจมตี vanguard
เฮ้ย ถึงก็เอาตัวนี้มา boost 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 เลยอย่างนั้นเหรอ
ใช่ไหมเพราะพลังเยอะกว่ายังไงล่ะ
ยอดเยี่ยมจริง
จะกันหรือเปล่า
ไม่แล้วกันเข้ามาเลย แล้วฉันก็จะตก trig ยังไงนะ
ไม่ตกโอ้โห
โต ดอรอ trigger มาสู้กับสไปบราเธอร์วินเลดร้อยวันนี้แหละตัวอะไรมันการ 5,000 จั่วการ์ดหนึ่งใบ
แย่ว่ะ เมื่อโจมตีฮิตความสามารถการ์ดเกรดศูนย์ทำงาน
スキル発動。
เออ
เอาตัวมันกลับเข้ากองแล้วก็ call การ์ดเกรดหนึ่งใบนี้ เข้าสู่ช่อง rear guard ในสภาพ
セリオル コール。
rest
เกรดศูนย์มี skill ว่าตีฮิตอย่างนั้นเด้อ
vanguard にアタック。
ใช่แล้ว เมื่อโจมตี vanguard
スキル発動。
ถ้าเรามีเนี่ยโอเนกต้าที่เป็น vanguard อยู่พลังเพิ่มขึ้น 2,000ยัง
パワープラス。
ได้ยัง
ตีเข้าอยู่
ได้ยังไง ฉันรู้ว่านายไม่เชื่อในพวกพ้องหรอก
โอ้โห trigger สองใบที่นะ
แต่ว่า
ドライブチェック。
ถั่วต้ม
แต่เช็คไปที่หนึ่ง
クリティカルトリガー。
critical trigger ฉันจะเพิ่มให้ vanguard ไหมไม่เพิ่มให้ rear ต่างหาก
クリティカルプラス。
นะ
パワープラス。
ฉันว่าแล้ว
เพราะว่ามันคงไม่ออกมาหรอก
ドライブチェック。
แต่เช็ค ที่สองกันไง
นายนี่มีบทเรียนนะนายไม่ขี้โม้มาแต่ก่อนแล้วแฟรงกี้
ถ้าขี้มัวจะทำอย่างนี้เฉพาะคางเอโร่เท่านั้น
vanguard にアタック。
โจมตี vanguard
ที่เกลียดนายพวกความเกลียดคางเยลโล่กันแหละ
เมื่อโจมตีความสามารถสับปะรดทำงาน
スキル発動。
ถ้าเรามี
อย่าบอก
パ ワープラス。
vanguard rear guard ที่เป็นเอโอเทกต้า4ใบหรือมากกว่าพลังที่3,000 ขอ 15,000ถ้าจะป้องกัน
เฮ้ย บ้าน่ะ
เยอะมาก
มาก
ๆได้เปลี่ยนปกจริงไหมเนี่ย
ๆปกทางนายกันเหรอ
ใช่ปกของฉัน
ไม่ใช่ตัวนี้สินะ
ไม่ใช่
เอาหน้า
ターンエンド。
มันก็มา
นึกว่าจะปล่อยซะอีก
เป็นกันรอ ไม่ก็ต้องไรเปิดด้วยนายเนี่ยแหละไรโด
<laughs>
กายไรเดอร์
เฮ้ยจะได้เปลี่ยนปกเหมือนกันเหรอ
เฮ้ย นั่นก็เป็นภาระของนายแล้วไม่ใช่ฉัน อ๋อ แล้วก็
โอ้ เยอะจังเลย
เอา แน่นอน แบทเทิล11ตีแวน ปล่อยไม้
อืม ไม่ปล่อย เอาไปเลย
<laughs>
ไม่ให้ฮิตหรอก
インターセプト。
ชี ทำไมกัน
ถ้าฮิตมันจะมีเหลือง
บูส 15เท่านั้น
ไม่ป้องกัน
ノーガード。
อ่าฮะ ใบที่หนึ่ง
โอ
ได้แล้ว
้
เออ ฟื้นฟูไซบรีด พลังให้เรียกาศ ทางที่สแตน
เย่
เซคันเช็ค
โอ้
อ่ะ
ขอตกที่อีกหนึ่งใบ
ダメージチェック。
ตกไปเท่านั้น
damage check
スタンドトリガー。
เฮ้ย
stand ไม่เคย stand ได้เลยนอกจาก damage check นะ
パワープラス。
ทำไมที่เช็คไม่เคยเจอนะนอกจาก
ไหน
damage check
ไหนคือใช้สแตนอย่างนั้นเหรอบูดา
เมื่อตีฮิตพลังเพิ่มขึ้น3,000
ต้องตามนั้น
8 9 4 11 12
ขอหมื่นสิ
มา10,000สินะเอาไปเลย ป้องกัน
โอ้โห
ดีนะขาดอีก1,000
ガード。
มันเป็นตัวอะไรเนี่ย เกาลัดเนี่ย
ก็เหมือนพึ่งไหม
私のターン、ドロー。
เออน่าจะเป็นพึ่ง
จัวหนึ่งเฮ้ย ไม่ได้เปรียบปกแล้วไลท์
ใช่ปะ
ライド。
เฮ้ย
และก็
コール。
สับปะรด
แต่น่าจะมีอีกใบในมือหรือเปล่า
มูฟ แบทเทิล
เฮ้ย ไม่นะ
リアガードにアタック。
โจมตีเรียกาด
อย่าทำอย่างนี้ <laughs> กาโด
ปล่อยสักนี้ก็ไม่ผิดเป็นไรเลย
ไม่ได้ มันตัวตี11ไม่ให้หรอก
บูสโจมตี vanguard
vanguard にアタック。
คิดมีไหม
คิดมี skill คว่ำหนึ่งทิ้งตัวเอง
แต่นายไม่มีตัวเองด้วยซ้ำ
เปิดห้าสองใบถ้าเช็คเจอแล้วก็
ドライブチェック。
ใครมันจะขี้โม้ขนาดนั้น
ใบที่หนึ่ง
ドライブチェック。
ชัดนี่ไงใบที่สอง
น่าจะตายก่อนด้วยซ้ำเนี่ยแฟนดี
อ่าโอ้ my god
อาเมชิก
จักกันนอต
โอ้ ตัวเล่นฉัน จะได้เปลี่ยนปกจริงไหมเนี่ย
vanguard にアタック。
โจมตี vanguard เมื่อโจมตีพลังเพิ่มขึ้น3,000
スキル発動。
อยากจะบอกว่าแค่15อย่างนั้นเหรอ
パワープラス。
ดูถูกพลังนายต่ำไปสินะ
ขอ10,000หรือจะปล่อยดีล่ะ
ไม่ฮะ ปล่อยเลย
ダメージチェック。
คิวจะ
ไม่มี trigger
ฉันจะจั่วได้ Seifried ให้ได้เลย
ターンエンド。
ฮิวยังไม่ออกเลยสักใบเลย
โอ้เทิร์นรอหน้าตายังเหมือน Seifried
<laughs>
<laughs> แต่ว่านะ อาจจะเก่งก็ได้ อ่า
ไล่เป็นจักรนอต
<laughs> มันยืน11ต่อไปอะดี เศร้าอะ
<laughs>
โอเค battle เลย
โอ้ battle
ใช่แล้ว battle สกายไดเวอร์ตี ขอเรียนนายหน่อยเสร็จมา
เอ้ยเอาไปเลย
เฮ้ย ใครคิดถึงกัน
ガード。
ป้องกัน ที่คอน trigger กำลังคิดถึงฉัน
vanguard にアタック。
โอ้โห ทีมจะออกจากทางชั้นหาเรา รับไปซะ อ๋อไม่กดเทคหรอกเกรดสองเอ้ยเกรดโซเป็นหนึ่ง
ไม่ป้องกัน
ノーガード。
ドライブチェック。
รับไปซะทวินไร
ไม่มี
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะได้ฟอร์มมาหลังเรียนแน่นายโดน
เอ้ยนี่ไง
เฮ้ย
ได้แล้ว
เจอกัน
ダメージチェック。
เราไปเช็ค
ドロートリガー。
ดอทริกเกอร์ จัวหนึ่งเพิ่มพลังให้
มีประโยชน์
パワープラス。
vanguard
ไม่มีที่ให้นายถอยหรอก อยู่ฮัสโต ไอ้ที่จั่วมาเมื่อกี้เนี่ย
อืม
ส่งมาซะ
vanguard にアタック。
ขอ5,000
อยากได้นะก็เอาไปเลยป้องกัน
โอ้โหนี่นะหรือ
ガード。
ไม่ใช่
เช็คได้ใช่ไหมตัวนี้ฉันจำหน้ามันได้
ใช่ตัวนี้ฉันเช็คได้
ターンエンド。
เอาล่ะนี่จะจั่วได้
スタンド
ไอ้
ドロー。
เพอร์โซนาไหม
ของฉัน รอ ไม่ไร
เฮ้ย
ถอยลงมาแล้วก็คอการ์ดมันลงไป
コール。
แบทเทิล อืมโจมตี vanguard
ヴァンガードにアタック。
17เลยอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว17
อ้าว
ขอ10,000
อันนี้ขอเยอะจริง
ขอเยอะมาก
ๆเป็นผู้ชายที่ขอเยอะจัง อืม ไงดีนะ ได้สิ ให้ได้อยู่แล้ว
ๆขอ10,000โอ
เอาไป้ ไม่เปย์เยอะสาวไม่แลหรอกนะ
แล้วค่าแล้ว vanguard นี่ล่ะโจมตี vanguard
ヴァンガードにアタック。
โอ้
18,000เท่านั้น
ก็มาสิครับ
ドライブチェック。
เอ้ยได้เช็คใบที่หนึ่ง ไม่มี
ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ
ドライブチェック。
ใบที่สอง ทำไมไม่มีเลย
ทั้งหน้าแวนทั้ง trigger
ダメージ
เพราะว่ามันอยู่กับฉันยังไงล่ะ
クリティカルトリガー。
อ๋อ
Critical Trigger
เชื่อแล้ว
クリティカルプラス
<laughs> ไอ้แวน
パワープラス。
Power Critical Plus
ไม่ฝั่งนั้นออกดีจังเลยโจมตี vanguard
ヴァンガードにアタック。
เข้าใจความรู้สึกฉันไง
スキル発動。
skill พลังขึ้น3,000
パワープラス。
ขอ5,000
ได้สิ เอาเปรียฉันไปซะ
インターセプト。
โอ้จบ turn
ターンエンド。
เข้า turn ของฉันสัวไพ่
スタンドアンドドロー。
จงออกมาร่างอวตารของฉัน
<laughs>
ライド。
นายพลไซบริด
โอ้
แล้วก็ขอ
コール。
battle
โอ้ย
vanguard にアタック。
อัตราคือ
เดี๋ยวนะ
19
ถ้าได้ใช้เจอการ์ดเกรดสามของช่องเรียกาศ
ถูกต้อง
อืมไอตัวนี้ฉันก็ไม่ฮิตหรอกป้องกัน
ガード。
นายนี่มันผู้ชายใจแคบจริง
ให้ฮิตแล้วมันก็เรื่องใหญ่ไม่ได้
ๆงั้นนี่ล่ะ
vanguard にアタック。
โอ้ my god ไอ้ข้างนั้นเหรอ
スキル発動。
ไอพี skill
パワープラス。
พลังเพิ่มขึ้น3,000ใช้ไหม
อืมใช้สิ
เฮ้ย ความสองเอาการ์ดในมือหนึ่งใบเข้าโซ
スキル発動。
นี่
เอาการ์ดใบมาตัวจากในเด็กหนึ่งใบฟอลงมา จักเกิลนอตเหรอ จักเกิลนอตแหละ
ถูกต้อง
ステリオルコール。
โดนแน่
อืม
มือน้อยๆนะ <laughs> ส่งมา
มือน้อยๆเอาไปเลย สองใบเข้า
โอ้โห
ガード。
ドライブチェック。
ไว้ที่หนึ่ง
ไม่มี
ドライブ
ใบสองอะไรก็ได้ผมแค่ไม่ใช่
ไว้
critical trigger โอเค
อืม ของด้วยกัน นายจะถอยไม่ได้อีกแล้วแรงกี้
vanguard にアタック。
จักรนอตเยอะเกินไปขอไม่ป้องกันแล้วกัน
เปิดหน้าไหนก็จะโดนอย่างนี้แหละ
スキル発動。
ยูฮัสโต power plus 5,000
パワープラス。
อืม ไม่ป้องกัน
ノーガード。ダメージチェック。
damage check
ドロートリガー。
draw trigger เยี่ยม จั่วหนึ่งเพิ่มพลังให้ vanguard
パワープラス。
จะไม่มีอีกแล้วนะ damage check เนี่ย
อ่า อย่างน้อยฉันก็ได้มือเพิ่มแล้ว
スキル発動。
เมื่อจบการต่อสู้เอาเข้ากอง
ターンエンド。
私のターン、
เตือนฉันแล้ว
turn ฉันจั่ว
ドロー。
ไม่ ride แล้วก็ขอ
コール。
battle
ヴァンガードにアタック。
boost โจมตี vanguard
スキル発動。
เมื่อโจมตีพลังเพิ่มขึ้น 3,000 18,000
パワープラス。
ขอ 10,000ถ้าตก trig นายก็จะรอด
โอ้ ฉันไม่เชื่อในความหวังลมๆแล้งๆหรอกนะ
เอาล่ะฉันขอ trigger แล้วกัน สักหนึ่งใบ
ヴァンガードにアタック。
โจมตี vanguard 18,000
ฉันมีลางสังหรณ์ว่าไม่ใช่เชนิคี
<laughs>
ไม่ป้องกัน
ノーガード。
เข้ามาเลย
ドライブチェック。
อ้าว ใบที่หนึ่ง ขอ stand แล้วกัน ไม่ก็
ドライブチェック。
หน้า van
よし、スタンドトリガー。
<laughs>
<laughs>
stand ข้างนี้เพิ่มพลังให้กับข้างนี้
パワープラス。
ก็ได้อยู่
ダメ ージチェック。
damage check
อ้าว
ใส่ฟรี
Seifried win rate ของนายได้หมดลงแล้ว ตอนนี้โจมตี vanguard
ヴァンガードにアタック。
ตีในขี่โม้ได้แค่ตอนนี้
スキル発動。
และ
เมื่อโจมตีพลังเพิ่มขึ้น 3,000
パワープラス。
แต่ trigger อย่างนั้นเหรอ
ขอ 10,000
มียัด
ガード。
ป้องกันด้วย heal trigger
โอ้ย คิดว่ามีการ์ดในมือชิว10,000แล้วจะรอดเงี้ยเลย
ヴァンガードにアタック。
ไม่มีทางบูดาดาโจมตี vanguard
สิบหายแล้ว
เมื่อโจมตีพลังเพิ่มขึ้น 2,000ถ้า
スキル発動。
van เราเป็นเนโอเดกต้า
パワープラス。
บ้านะ
นี่
<laughs> โนกาโด
ต้องลุ้นฮิวแล้วล่ะ
ダメージチェック。
ได้แล้วไงล่ะ
โอ้ไม่ได้ อะไรก็
แต่ยังไง
私は負けない。
ช่าเป็นการ duel ที่สูงสุดๆไปเลย
ตาวิลเลจฉัน
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันวันหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย